ขอถามเรื่องพี่บูบูบ้างค่ะพี่ว่าตอนนี้กับข่าวที่เรื่อง
ค่ะ
นิกกี้จะฟ้อง
ไม่รู้เรื่องเลยหนูบอกตรงนั้นหนูไม่รู้เรื่องคุณปักกี้เอยคุณเล็กซี่ก็ส่งข้อความมาเยอะมากหนูไม่รู้เรื่องจริงนะแล้วคุณบูบูเขาก็ไม่เล่าให้ฟังทีเนี้ยถ้าหนูรู้เรื่องนั้นหนูจะตอบได้ชัดเจนมากแต่หนูว่าไม่รู้เรื่องเพราะเขาเล่น Facebook กันใช่ไหมแต่หนูว่าเล่น ไอ จี ไงหนูไม่ค่อยสันทัดเรื่อง Facebook ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแต่เท่าที่อ่านข้อความของที่พี่ๆนักข่าวส่งมา หนูว่ามันคุยกันได้
อืม
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันฟ้องร้องมันไม่ไม่ถ้าพูดถึงเรื่องฟ้องร้องนะคนด่าหนูเยอะมากหนูไม่ฟ้องเลย
อืม
แบบเรื่องของธรรมชาติถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโลกโซเชียลมันต้องมีติมันต้องมีชมต้องรับให้ได้ใช่ใช่
เหมือนอย่างในโลกโซเชียลเขาก็เข้าไปคอมเมนต์พี่บูบูว่าแบบเราเป็นผู้ชายฝั่งนู้นก็เป็นผู้หญิงนะไม่พูดแบบนี้ได้ยังไง
ไม่รู้หนูไม่ได้อ่านเลยจริงถ้าอ่านจะจะจะเป็นคนหนึ่งที่
อืม
ตอบนะ
อืม
เป็นคนหนึ่ง ใครชมชมใครด่าด่าเป็นคนแบบนี้จริงๆเป็นโลกโลกโลกโซเชียลต้องคู่กับโลกความเป็นจริงแต่เรื่องบูบูหนูไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรยังไงนะจริงแต่ว่าอยากให้ไปถามบูบูอยู่ถนนข้าวสารนะ
อืม ในใน เออ
ร้านเฟอร์ไรเดอร์แทททูไปเลย
เออ เออใน
หนูว่าคนคนหน้าตอบได้ดีกว่าหนู
ในฐานะที่ใกล้ชิดกับพี่บูบูเห็นเขาเครียดกับกระแสที่แบบโจมตีเขาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตอนนี้เขาไปขับฮาร์เลย์อยู่นะคะกับเพื่อนๆเขา
ไว้ เออ
อย่างว่าล่ะเขาผู้ชายเขาไม่จุกจิกอะค่ะหนูแล้วเขาถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เขาถามหนูนะเพราะบูบูไม่เคยพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะกิดใจนะแต่เรื่องนี้
เออ อืม
ไม่ถามไม่พูดถามแค่ว่าลำสวยนะเธออะไรเงี้ยเขาเป็นเรื่องอื่นไปเลยอะ
แต่เห็นว่าทางพี่นิกกี้เองก็มีส่งข้อความพยายามจะมาเคลียร์อะไรแล้ว
อ๋อไม่มีไม่มีเราก็ไม่รู้จักกันด้วย
อื
แล้วก็เพิ่งเพิ่งจะรู้จักตอนที่พี่พี่เขาส่งรูปมาให้ว่าเป็นนิกกี้
ม
ไอ้พันล้านไอ้ร้อยล้านอะไรไม่รู้นะเพราะว่าไม่
อืม
ทำแต่งานเนาะอย่างว่าอะไรจริง
อืม
ตกใจไหมคะเรื่องค่อนข้างใหญ่โตอะไรอย่างงี้
ไม่ใหญ่โตวันลีใหญ่โตที่สุดแล้วสำหรับหนูเพราะหนูจะเข้าคุกนะจริงนะเออ
ไว้เออ เออแล้วเราเครียดไหมคะ
ดูพี่เรื่องเรื่องพี่มันหนูเครียดมาก
อืมเพราะเราก็รับบท
เพราะว่าหนู เพราะมันเป็นชื่อหนูพาดหัวหนังสือพิมพ์หนูไม่เคยขึ้นหน้าหนึ่งนะ โอ้โหเป็นไงล่ะตุ๊กกี้ใหญ่มากพ่อหนูก็ตกใจแต่จะบอกว่าเจตนาหนูดีหนูเชื่อเลยว่าพี่ๆนักข่าวหลายคนที่ที่อยู่คู่กับหนูมาทำข่าวหนูมาหนูพูดตลอดเวลาว่า
อื ม
วันลีคือไอดอลหนูและสร้างหนังก็จะสร้างหนังเรื่องวันลี
อืม
หนูไม่เคยมีเจตนาไม่ในหนูเทิดทูนแล้วก็เป็นไอดอลหนูมากหนูกตัญญูได้เพราะพี่วันลี
อืมเราได้คุยกับพี่วลีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่ไม่เคยคุยเลยเนี่ยถ้าเจอหนูจะกราบเลยจริง
เอออยากจะขอโทษหรืออยากจะอะไรไหมคะ
หนู ใช่อยากจะขอโทษว่าหนูไม่มีเจตนาใดๆพี่คุณวันลีคือไอดอลหนูคุณวันลีคือ ความกตัญญูที่ประทับตรงหน้าผากที่ทำให้หนูปฏิพฤติปฏิบัติตามแล้วก็หนูเชื่อเลยว่าเด็กทุกวันนี้รู้จัก คุณงามความดีของพี่วันลีด้วยชิงร้อยชิงล้าน
เออ
ตอน
เราไม่มีเจตนา
ตอนเราเล่นเรารู้ไหมคะว่าจะนำเรื่องนี้มา
ด้วยด้วยรู้ค่ะทุกคนรู้ตัวหมดว่าต้องเล่นเป็นเล่นเรื่องนี้แต่ว่าใน โลโก้การทำงานเราเป็นตลก
อืม
แต่จะบอกว่าบททุกอย่างน่ะส่งผลให้เราฮาจริงแต่เราตบท้ายดีมากค่ะ
อืม
เราตบท้ายด้วยความกตัญญูเราตบท้ายด้วยสิ่งที่เราเล่นไปเรา พูดง่ายๆหนูมีสาระแล้วก็หลักหลักการที่ดีในการปิดท้ายเรื่องในละครชิงร้อยทุกครั้งไปค่ะใช่ใช่
คือไม่มีเจตนาจะล้อเลียนให้เขาเสียความรู้สึกคือแค่อยาก
ไม่มีเลยเนี่ยเชื่อไหมว่าหนูเสียใจนะ
อืม
มันผลออกมากลายเป็นว่าหนูไปล้อเลียนแล้วก็ทำให้เสียหูหนูเรื่องของเอ่อ ขึ้นลงขึ้นศาลเป็นเป็นเรื่องเล็กแต่เรื่องจิตใจหนูเรื่องใหญ่มาก
อืม
เพราะว่าหนูก็เป็นคนแบบนี้หนูเป็นคนเซนซิทีฟมากพอรู้ว่าหนูรู้ว่าพี่วลีรู้สึกแบบนี้หนูโอ้โห ถ้าเกิดหนูไปที่บ้านได้หรือหนูเจอตัวหนูจะกราบพี่เขาขอโทษเลยว่าที่ทำให้รู้สึกไม่ดีแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นไปได้หนูจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนูจะหลีกเลี่ยงเลยค่ะ
ค่ะถ้าเขาดำเนินคดีกับเราขึ้นมาจริงๆเราจะทำยังไงอะ
นี่แหละหนูต้องปรึกษานายใหญ่เลยจริงแต่หนูโอ้ยหนูสองวันแล้วนะหนูนอนไม่หลับหนูเครียดเรื่องนี้หนูจะพูดยังไงดีให้พี่เขารู้สึกดีกับพวกเราแล้วก็เราจะทำงานยังไงดีไม่ให้พาดพิงถึงบุคคลที่สามในทางที่ไม่ดีครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ ยิ่งใหญ่สำหรับหนูมากที่ไม่ควรทำแล้วก็อย่าทำอีก
เหมือนทางฝั่งนู้นก็ยังโกรธอยู่ที่เรามี
แต่ว่าทางคุณมาลีเขาก็
แต่หนูได้สืบๆมาแล้วนะยังอย่างอย่างหนูเราหนูสืบทุกเรื่องเลยหนู
พฤติกรรมหรือเรา
ทำทุกอย่างให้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 พี่เขาสบายใจแต่ว่าหนูสืบไปแล้วว่าทางเราไม่นิ่งดูดายเลยส่งคนไปเจรจาพี่เขาไม่ได้คิดอะไรกับกับเรามากมายเลยค่ะ แต่หนูเชื่อว่าพี่เขาฟังสัมภาษณ์หนูครั้งนี้พี่เขาจะรู้สึกดีขึ้นค่ะว่าหนูเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่หนูสัญญาแล้วก็ด้วยเกียรติของตุ๊กกี้ชิงล้อตลกคนนี้ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
อืม
ยินดีขอโทษทุกอย่าง
ขอโทษทุกอย่างแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้มีโอกาสเจอจะกราบขอโทษเลย
พี่ตุ๊กกี้คะเห็นฝั่งนู้นบอกว่าเขาไม่ได้ฟ้องร้องเพื่อจะเอาเงินแต่เขาต้องการคำขอโทษนะคะ
อืม
นี่แหละนี่แหละเราต้องไปกันเราต้องไปกันใช่เราต้องไปกันเราต้อง หนึ่งคนที่เรารู้สึกว่า เขาเสียความรู้สึก
อืม
ถ้าเรารู้สึกผิดผิดต้องคือผิดนะอย่าแก้ตัวอย่าดำน้ำอย่าไหลเราต้องขอโทษนี่หนูยอมรับผิดเลย
อืม
หนูยอมรับผิดด้วยหน้าที่ความเป็นตลกแต่ถ้ากลับไปแก้ไขได้หนูจะบอกเลยว่าหนูจะไม่ทำ
อืม
หลังจากนี้ต้องระวังอะไรอย่างนี้เพิ่มมากขึ้น
อย่าใช้คำว่าระวังคือต้องห้าม ต้องห้ามเลยว่า ชีวิตคนเราหรือว่าเรื่องอะไรที่มันอย่าทำอย่ามาเล่น
sensitive
เซนซิทีฟค่ะจิตใจสำคัญกว่าขึ้นลงขึ้นศาลค่ะ
กับทีมเขียนบทเรามีได้พูดคุยอะไร
อืม
โอ้ยเราคุยกันเราคุยเรื่องใหญ่มากเลยค่ะพอมีเรื่องนี้เราคุยเรื่องใหญ่ทุกคนให้ความสำคัญพี่วลีมากนะคะแล้วก็ทุกคนก็ถือว่าซีเรียสมากเรื่องพี่วลี
ไหมกัน
กระทบจิตใจคนหนึ่งคนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเราพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็จะ แต่ก็ยังยึด ความเป็นกตัญญูพี่วลีหนูยึดเป็นตลอดชีวิตหนูด้วยตั้งแต่หนูเกิดมาหลักความกตัญญูหนูได้จากพี่ที่สุดของชีวิตแล้วค่ะ
อืมอ่า
อ่า
อ่าลูกจันทร์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่กังวลถ้าเจอหนูพี่จะถามเลยมาคุยพี่ที่หนูเป็นคนอย่างนี้เหมือนเรื่องจ๊ะอย่าอย่าใช้คำว่าเขาว่าเขาว่าจ๊ะจับมือคุยเนี่ยเนี่ยเหมือนกันถ้าเจนนี่มีคุยกับพี่ที่เป็นยังไงหนักใจแค่ไหนเป็นคนอย่างนี้
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่อย่ามาออกสื่อด้วยนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเราคุยกันได้เพราะว่าพี่ก็เจอมาคนด่าพี่ทั้งประเทศพี่ยังพี่ยังสู้จนทุกวันนี้เลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกมันเป็นเรื่องของจิตใจเราคุยกันได้
อืม อืม
ว่างๆมาคุยกัน
อืมในฐานะที่เราใกล้ชิดกับพี่บูบูอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาออกมาคอมเมนต์แบบนี้พี่
ไม่มีเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยคะให้ระวัง
พี่ตุ๊กกี้แบบอืม
เนี่ยสัมภาษณ์เสร็จจะคุยเลย จะสัมภาษณ์เสร็จจะคุยเลยว่าบูบู คือบูบูจะบอกว่าบูบูเขาเป็นคนธรรมดา
เออ
เขาไม่คิดว่าเขาเป็นแฟนตุ๊กกี้เขาไม่คิดว่าตุ๊กกี้คือตุ๊กกี้ชิงร้อยตุ๊กกี้ก็ตุ๊กกี้บ้านบางสามหมออุดรธานีเขาคิดแค่นี้เขาจะโพสต์กันยังเขาคือคุณบุคคลธรรมดาทีเนี้ยจะกลับไปคุยกันเลยว่าคุณไม่ใช่บุคคลธรรมดาเพราะเรื่องเนี้ยคุณดัง
อยากบอกอะไรคนที่เข้าใจผิดพี่บูบูอยู่บ้างไหมคะ
คือจะบอกว่าเออเข้าใจคุณบูบูค่ะคืออย่างที่หนึ่งไม่เข้าข้างนะหนูเอาหลักหลักเอาหนึ่งคนก่อนจะบอกว่าฝั่งของน้องเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงจริง
อืม
แต่ว่าโลกของโซเชียลมันมีติมีชมมีว่ากันไปเพราะว่าคลิปเนี้ย มันแชร์มาไม่ใช่คุณบูบูเป็นคนถ่าย
อืม
มันแชร์กันมาเรื่อยไม่รู้ไม่รู้ถ่ายเมื่อปีที่ไหนไม่รู้เดือนไหนไม่รู้เลยแต่ว่าหนึ่งแหละโลกโซเชียลมีติมีชมอันนี้พูดจากคนมีประสบการณ์มาเพราะฉะนั้นรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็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 ต้องเบี่ยงเบนเรื่องนี้ไปแต่ว่าในส่วนของบูบูคือจะติจะเตือนจะบอกจะกล่าวกันในในในอนาคตน่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้ว่า เพิ่งรู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครบางคนแต่สำหรับพี่ตุ๊กกี้คือให้ศึกษากันก่อนแล้วจะตอบให้ดีที่สุดแต่ว่าส่วนตัวคุณบูบูต้องมีการสั่งการสอนเกิดขึ้นค่ะเพราะว่ามีประสบการณ์ โลกโซเชียลตัวแม่มาเองนะ <laughs> ค่ะสำหรับพี่ตุ๊กกี้คือไม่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 เรื่องใหญ่หรอกคุยกันได้ไม่ใช่คนกันคนอื่นคนไกล
คุยกันได้แบบนี้ต้องโทรคุยกันเลยไหมคะหรือว่ายังไงคะนัด
ไม่พี่พี่ไม่โทรนะพี่ไม่โทรเพราะว่าพี่ไม่ใช่ต้นเรื่อง
คือถ้าเจอก็ค่อยคุยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ไม่โทรพี่ไม่โทรไม่ใช่ต้นเรื่องถ้าพี่สร้างเรื่องพี่โทรแน่นอน
อ๋อ
อย่างจ้าเนี่ยพี่สร้างเรื่องพี่ก็โทร
โอเค